ค่ะพบกับช่องน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะ วันนี้แม่ควานจะ มาถ่ายคลิปบ้านน้องวันดีนะคะว่า เสร็จแล้วนะคะ ค่าช่างก็ได้ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญผู้ใหญ่ใจดีไม่ประสงค์ออกนามนะคะที่เมตตาครอบครัวน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะที่ได้ให้ค่าช่างแล้วก็ จากคะแนนตะกร้าหารตะกร้านะคะแล้วก็คะแนน ส่วนหนึ่งก็จากผู้ใหญ่ใจบุญผู้ใหญ่ใจดีไม่ประสงค์ออกนามนะคะ ขอบคุณทุกๆทท่านทุกๆคะแนนทุกๆกำลังใจนะคะที่เมตตาครอบครัวน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะ ก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแม่ควานก็ได้เลิก ได้เลิกดีเลิกงามยามดีวันที่สิบนะคะตอนเช้า ตอนเช้าจะพาน้องช้างเข้ามาอยู่นะคะทำพิธีเข้ามาอยู่วันที่สิบนะคะแม่ควานก็ได้ครบแล้วนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญใจดีทุกท่านทุกคะแนนทุกทุกกำลังใจเลยนะคะ ที่เมตตาครอบครัวน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะนี่นะคะน้องช้างแม่เลลี่ดีใจไหมจะได้เข้าอยู่บ้านแล้วนะคะวันที่สิบ
ดีใจไหมลูกดีใจหาพูดสูงใส่หัวเร็ว
อ่ะ อ่ะขอบคุณก่อน ขอบคุณก่อนอ่าอุ้ยดูดูดูเนาะแม่ลิลี่ดีใจใหญ่เลยนะคะอุ้ยดีใจอุ้ยนุเมง อุ้ย น้องวันดีดีใจไหมลูกอุ้ยนั่งเลยนะคะอุ้ยดีใจมากเลยนะคะอุ้ยนั่งโชว์เลยนะคะแม่แม่จ๋าดีใจมากเลยนะคะที่จะได้เข้าไปอยู่บ้านใหม่นะคะวันที่สิบนะคะได้เลิกงามยามดีนะคะ นี่สามแม่ลูกก็จะได้เข้าไปอยู่แล้วนะคะแม่ควานก็มีแต่คำขอบคุณขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะคะ ทุกทุกท่านทุกทุกคะแนนทุกๆกำลังใจเลยนะคะที่เมตตาครอบครัวน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะ สามแม่ลูกดีใจมากเลยนะคะที่จะได้เข้าอยู่แล้วนะคะ นี่ฝนจะไม่เปียกแล้วนะคะแม่แม่จ๋าฝนจะไม่เปียกน้องๆแล้วนะคะ ฝนจะไม่เปียกน้องๆแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ากับลูกเร็ว
อุ้ยดูดูนะคะอุ้ยดูแม่ลิลี่ดีใจใหญ่เลยนะคะ
เร็วเร็ว ค่าก็ดีใจไหนทำไงดีใจดีใจ
แม่ลิลี่ดีใจใหญ่เลยนะคะอุ้ยดูแมงอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไหนขอบคุณยังไงนูแมง
ขอบคุณค่านะ
แมงน้อยขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะคุณแม่ลิลี่ไหนขอบคุณค่ะอีกแล้ว
ค่าก่อนขอบคุณค่าก่อนลูก
ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกโอ้ยโอ้ยดูแม่ลิลี่โอ้ย
ค่าก่อนปกปกกันเลยพูดสูงขอบคุณค่าก่อน
ดูแม่ลิลี่สายหัวใหญ่เลยนะคะ สวัสดี โอ้ย จะได้ไม่ต้องเปียกฝนแล้วนะคะสามแม่ลูกนะคะ อ่ะน้องวันดีคนสวยขอบคุณค่ะก่อนแล้วลูกขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะคะเนี่ยโอ้ยน้องวันดีจ๋า เฮ้ยนี่
ใจฟังนะใจฟังนะบ่ลูก
เฮ้ย ขอบคุณค่ะ
ก็ตั้งบุญบอย ถ้าตั้งมามองบัวเนี่ยใช้ฟางเปียกเลย
สามแม่ลูกก็ รู้สึกขอบคุณมากนะคะที่จะได้ไม่ต้องนอนเปียกฝนแล้วนะคะ จะได้เข้ามาอยู่วันที่สิบนะคะจะได้เข้ามาอยู่เป็นทางการนะคะวันที่สิบนะคะเข้ามาอยู่วันที่สิบก็จะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้นะคะก็จะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ให้น้องช้าง สามแม่ลูกนะคะได้เข้ามาอยู่ เอาฤกษ์เอาชัยวันที่สิบนะคะ ก็จะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ปัดกวาด ปัดกวาดให้สะอาดนะคะให้เรียบร้อยเพราะว่าวันที่สิบน้องช้างก็จะได้เข้ามาอยู่นะคะเมื่อวานฝนตกหนักก็อยู่กันแออัดอย่างนี้เลยนะคะทั้งสามแม่ลูกก็จะอยู่กันตรงนี้นะคะ เมื่อวานเมื่อคืนฝนตกหนักนะคะแม่แม่จ๋าฝนตกหนักก็อยู่กันแคบๆตรงนี้นะคะวันที่สิบก็จะได้เข้าอยู่กันแล้วนะคะ อาเมงน้อย เมงน้อยจ๋า เมงน้อยนะคะ ไหนขอบคุณคุณแม่หน่อยเร็วลูกเร็ว เนี่ยหูกลาง หูกลางไปไหนลูกเอ้ยอุ้ย เอา เอาไปดูพี่วันดีอาบน้ำกันนะคะ
มาอยากชายกินคือเด้ออยากชายกินคือ
อ่าวันนี้อาบน้ำอ่างนี้นะคะ
ดูลูกกับปลากินคน
นี่
กูบึงสลามเก้าอยากชายกินคือเด้อเติมสปอร์ตนี่หนู
อูอูอูทำอะไรกับต้นกล้วยน้องวันดีคนสวย
ถอยละถอย
เอ้ย
ถอยละถอย
อ่าคัดคัดเร็วน้องอาม อาบน้ำให้คนสวยก่อนนะคะ คนสวยจะอาบน้ำวันที่สิบก็จะได้มาอยู่บ้านใหม่แล้วนะคะนี่ จะได้ไม่ต้องอยู่แบบแออัดกันแล้วนะคะนี่ เออ คันไหมลูกอ่าพี่อาร์มเกาให้เลยเอาเอา
มา มา มามา มา ถอยละถอย ถอย
<laughs> นางวันดี
ถอยเร็ว
วันนี้พี่ควานขัดขัดถูให้นะคะวันนี้อุ้ยดูตัวนางนะคะ เอาคัดคัด ไหนเกาตรงไหนไหนคันตรงไหนพี่วันดีให้พี่อาร์มเกาให้เอา เอาเกาตรงไหนคันตรงไหน
เอาไปรับบ้านกันเลย
เกิดไปมาในรถปูน รถปูนไป ไปมาคือครับมันเนี่ยเนาะ
เยอะเยอะเยอะพอแล้วลูก ไปลง
เดี๋ยวหกสิบทีไทย
เอ๊ะอยู่เลย
พอยังลูก
เอ๊ะอยู่เลย
โอ้โหมุดไทย
พอยังลูก
เนี่ยไทยเต็มโต๊ะมาคือไทยเนี่ยซ้ำเนี่ยช่วงนี้ ว่าว่า เนี่ยให้เป็นให้
เนย ไอ้
อาบทั้งคนอาบทั้งช้างพร้อมกันเลย
อาบ ช้าง ช้างกับควานก็อาบพร้อมกันเลยนะคะ ดูตัวดำเมี่ยมเลยนะคะน้องดีคนสวย นี่นะคะ บ้านน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะนี่ ได้เลิกได้ชัยเขาอยู่วันที่สิบนะคะอุ้ยดูดูเมงน้อยกินนมรอแล้วนะคะนั่นอุ้ย เมงน้อย
มีพ่อมีใจมี
ฮะ
ใจมี
เมงน้อย
โอ้ยทางทางนี้
กินนมแล้วนะคะ
อาบอกมี
ไหน
อาบอก
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วอิ่มหรือยังลูก
ก็
เมงน้อยจ๋าอิ่มหรือยังคะเอ้ยเอ้ยดูนางนะคะเอ้ย
มี
อาหัน กินเต้านู้นไม่พอนะคะ ยังไม่อิ่มนะคะมาอีกเต้าหนึ่งนะคะ เอากินเลยลูกกินเลย
ไปแล้วไปแล้ว
ฮะ
ไปแล้วไป
อืม
คน
ไป
หนึ่งหนึ่ง
อิ่มหรือยังลูกดูเมงอิ่มหรือยังคะ
หนึ่ง
บอกคนจริง
หนึ่ง
อืม
หนึ่ง
อืม
หนึ่งหนึ่ง
อืม อร่อย
หนึ่งเอา
มันเล่นโซ่แล้วนะคะ นู่นนู่นนู่นเล่นเล่นเล่นโซ่แล้วพ่อควานหนู
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมิงมิง
เอาแมงน้อยไปทำอะไรนู่นลูก
มิงมิง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาเดินออกกำลังกายนะคะแมงน้อยอยากเดินแล้วนะคะนี่ เมลี่อยากเดินหรือเปล่าอยากเดินหรือยังคะยืนหลับก็มีนะคะเมลี่
เข้าไป นอนลง นอนลง นอนลง
อ่ะนอนเลย
โอ้ย
หนูเมง อยากออกเลยลูก อยากออกไปไหนมันยังแฉะอยู่
โอ้น้องน้อง
มูเลยใช้ฟังสิ มูใช้ฟังเก่งๆทีนึง เอ้ย
นี่ตัดโดนจูน
เอ้ยไอ้ใครฟัง
วันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เย็นสบายไม่ร้อนนะคะวันนี้เย็นสบายไม่ร้อน
คุณว่าล่ำ
อากาศวันนี้เย็นสบายไม่ร้อนนะคะ
เดี๋ยวน้องทักไอ้เหาะละครับโอ้ทักเตอร์กว่าเนาะเยอะเยอะ
ถ้าบรรยากาศร้อนนุ่มเมงโวยวายอยากจะออกไปเล่นน้ำนะคะนี่
กินว่าเลย
อันนี้เป็นบรรยากาศ
ยืนให้ยี่โม่
รอบบรรยากาศเย็นสบายนะคะวันนี้เมื่อคืนฝนตกหนัก ทีนี้ก็บรรยากาศก็ ไม่ค่อยร้อนนะคะวันนี้ ขอบคุณคลิปนี้แม่ควานก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกๆคะแนนทุกๆกำลังใจนะคะที่เมตตาครอบครัวน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะ
ทำไมเฉย
ฝากกดติดตามช่องน้องวันดีน้องสุพรรษาด้วยนะคะ ฝากไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีจ้า
ๆก็ยิงมันนี่เลิกยิง